สวัสดีครับ ก็มื้อนี้ครับกระเช้านะครับ เพราะว่าโดยโครงสร้างนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังหมายถึงในการวิธีการเฮ็ดนะครับ ก็เครื่องเชื่อมนะครับ เป็นเครื่องเชื่อม ซี โอ ทู นะครับรับประกันความแข็งแรงแข็งแกร่งแน่นอนครับ ก็ จะให้ลูกค้าเห็นถึงในการผลิตนะครับ ในการเข้าประกอบงานนะครับนะครับ เครื่องเชื่อมผมมันเป็นตู้เชื่อมธรรมดาครับเพราะว่าเราต้องใส่เครื่องเชื่อมที่มันมีความ คงทนสูงครับ หมายถึงว่าเชื่อมเราอยู่จริงครับ บ่แม่นว่าเฮาเอาเหล็กบางมาเชื่อมนะครับเนี่ยครับผมให้เบิ่งเหล็กผมผมผมครับ เนี่ยครับ ผมมันเป็นเหล็กบางครับ ผมเหล็กหนา นะครับขอฟังเสียงได้เลยครับ ก็ถึงบอกลูกค้าเสมอว่านะครับความความแข็งแข็งแรงเขาต้องใส่จริง ๆ ครับ เราแผ่นที่ผมใส่เนี่ยคือแผ่นไล่นะครับ อันนี้คือการประกอบงานใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ เดี๋ยวจะได้ลงไปทำการทำสีนะครับนะครับ ผมจะให้เบิ่งรอบๆนะครับ เออ เนี่ยครับตะแกรงผมก็จะใส่ตะแกรงเบอร์หนานะครับ เหล็กก็เป็นเหล็กแผ่นไล่นะครับเห็นไหมครับเหล็กตีนไก่ นะครับพื้นแล้วก็พื้นหน้าพื้นหลังนี่ครับ อันนี้มันจะเป็นการตั้ง ตั้งอยู่นะครับ ตั้งตั้งความหนาอ่าลงบ่ท่านเนี่ยบ่ท่านเนี่ยนอนลงไปครับ หมายถึงว่าถ้านอนลงไปเนี่ยมันจะปกติ ตอนนี้ในการเชื่อมเนี่ยเขาต้องเชื่อมเชื่อมด้านในนะครับ เชื่อมด้านในทุกจุดนะครับ การการเดินแนวเชื่อมนะครับ ก็จะเดินตลอด เห็นไหมครับ ต่อตะเข็บนะครับ ตะเข็บการต่อต่อแผ่นนะครับ แล้วก็มีช่วงกัน นะครับ ต่างๆให้เบื้องพร้อมนะครับ อ่าเห็นไหมครับ รูปแบบการทำงานก็ถือว่าการเชื่อมในทุกจุดแล้วครับบ่มีรอยรั่วนะครับ ให้เบื้องถึงโครงสร้าง นะครับ ก็ให้ความมั่นใจครับ นะนะครับ อันนี้ใกล้เสร็จสิ้นแล้วครับ ใกล้จะพร้อม เอ่อลงไปทำการเทสีนะครับ ก็จะส่งมอบลูกค้านะครับ เพราะว่าหลายหลายท่านก็สนใจและสอบถามเข้ามาอยากให้เห็นถึงวิธีการในการทำงานจริง ๆ แล้วก็ให้เห็นถึงวิธีการในการประกอบนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าเครื่องเครื่องมือที่ใส่ในการทำงานนี่ นะครับ บอกว่าคุณภาพสูงสุดครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับนะครับว่า ความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่มีแน่นอนครับ แล้วก็คงทนอายุการใช้งานยาวนานนะครับ แล้วก็เหล็กที่ใส่นะครับเนี่ย นะครับที่ตัดออกมากองนี้นี่แหละครับเนี่ยเหล็กทั้งนั้นที่ว่ามันเป็นเหล็กที่เขาประกอบไปเนี่ยครับ มันจะเป็นเหล็กกอง เหล็กกองที่มีความหนานะครับเนี่ยครับ นะครับ ผมจะให้เบื้องเศษมันครับเนี่ยครับ ความหนาของเศษมันบ่แม่นเหล็กบ่แม่นเหล็กซิ่งนะครับ อ่าบ่แม่นเหล็กซิ่งบ่แม่นเหล็กเหล็กขาวนะครับ เป็นเหล็กดำ ทำความเข้าใจลูกค้านะครับ ลูกค้าหลายท่านถามว่าเออเหล็กเหล็กดำมันกับเหล็กซิ่งเหล็กซิ่งดีกว่าบ่ จริงๆอะเหล็กซิ่งอะ เอ่อมันมันเป็นการเนื้อเหล็กบางๆแล้วมาชุบ ชุบซิ่งหมายถึงชุบชุบเพื่อป้องกันสนิมครับมันมันมันเป็นเหล็กหนานะครับแต่เหล็กที่มีความหนาก็คือเหล็ก มันมันก็มี หลายแบบนะครับเหล็กที่มีความหนาเนี่ยก็คือเหล็กดำนะครับเหล็กดำที่มันบ่ทันได้ชุบซิ่งก็คือหนาเต็มๆนะครับ เหล็กซิ่งกับเขาก็มีความหนาคือกันครับแต่ว่าลูกค้าหลายท่านอาจจะใส่บางหรือใส่หนานะครับแต่ของผมนี่ใส่เหล็กดำ นะครับเพราะใส่เหล็กดำในในเหล็กซิ่ง มันก็มีความหนาของมันอยู่แล้วครับ อ่านะครับ ให้ลูกให้ลูกค้าเห็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นคลิปคลิปในการประกอบกระเช้านะครับ กระเช้าตะกร้านะครับผมจะให้เบิ้งความกว้างนะครับ ความกว้างนี่ผมให้เบิ้งคร่าวๆไว้ก่อนเดี๋ยวว่าวิดีโอตัวนี้ผมจะตัดต่อในหลายๆหลายๆตัวนะครับ อันนี้ความกว้างเมตรเมตรหกสิบครับ เนี่ยครับ ช่วงยืนด้านหลัง นะครับผมจะวัดให้เบิ้งยืนด้านหลังครับ นะครับ เอ่อ เมตรสามเมตรสามสิบเห็นไหมครับ เมตรสามสิบแล้วก็ด้านความสูง ความสูงของตะแกรงนะครับตะแกรงอยู่ประมาณห้าสิบแล้วก็ขึ้นถึงขอบขอบด้านหลังนี่หกสิบเซนนะครับ เพราะถ้าจะเปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ้งตอนนี้เอ่อเฮ็ดสีแล้วนะครับ โอเคนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับฟงวินครับ เออวันนี้ครับตะกร้ารถไถนะครับหรือกระเช้าเออก็ในหลายๆพื้นที่แล้วแต่จะเรียกนะครับ เอ่อตรงนี้ รูปแบบนะครับต่อท้ายนะครับแทรคเตอร์นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เอ่อ เนี่ยครับก็คือจะ เสียบสลักนะครับ อ่าเสียบสลักเข้าที่ตัวยกผานนี่แหละครับ เห็นไหมครับแขนกลางข้างบนแล้วก็ยกผานสองข้างนะครับ รูก็จะรูก็จะสำรองไว้ให้นะครับก็จะเป็น เอ็ม ยู และ L หมายถึงว่าทั้งตระกูล L แล้วก็ตระกูล Ford หรือ เอ็ม ยู นะครับใส่ได้ เราจะมีคานกั้นกลางให้นะครับตรงนี้ก็ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงครับ อย่างที่ผมได้ รีวิวไปเมื่อ กี้นะครับคลิปที่ผ่านมาก็จะให้เห็นถึงโครงสร้างของเหล็กนะครับ ความแข็งแรงก็ เราก็ไปเต็มที่ครับหมายถึงว่าน้ำหนัก นะครับโดยรวมตรงนี้คือมากกว่าสองร้อยนะครับสองร้อยกิโลแน่นอนนะครับ รูปแบบมาตรฐานความยาวผมจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ คือความความกว้าง ความกว้างด้านท้ายต่อที่ต่อท้ายเนี่ยนะครับความกว้าง จะมีเมตรหกสิบนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้คือมาตรฐานสำหรับ กลุ่ม ตั้งแต่ ห้าสิบนะครับ สี่ห้าสี่แปดสี่เจ็ดห้าสิบนะครับหรือ เอ็ม ยู ขึ้นไปนะครับอันนี้จะ เมตรหกสิบนะครับก็หลายท่านลูกค้าบางคนก็สี่สิบเข้าไปใช้เหมือนกันนะครับ ก็ ส่วนยื่นด้านหลังนะครับมาตรฐานครับ เมตรสามสิบ นะครับเพราะว่าถังพ่นยาพันลิตรนี่ก็คือวางเข้าไปพอดีนะครับก็ด้านข้างก็จะมีหลวมนิดนึงด้านท้ายนี่จะพอดีนะครับก็ฝาท้ายเปิดได้นะครับมีโซ่มีตัวล็อก อะไรทำไมให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสเปครุ่นนะครับน้องใหม่ น้องใหม่อันนี้เม เอ่อสำหรับสี่สิบแรงลงมานะครับ นะครับ ความกว้างก็จะอยู่มาตรฐานที่เมตรเมตรสามสิบหกนะครับนี่คือหมายถึงว่ากลุ่ม สามสอง นะครับสามหกสามสอง ไล่ลงมานะครับก็ ความยื่นไปข้างหลังนะครับ เท่ากันนะครับก็จะทำที่เมตรสามสิบเท่ากันนะครับเพราะว่าทำเต็มแผ่นส่วนความสูงระดับต่างๆนี่ก็ เหมือนกันทุกตัวครับ นะครับอ่าเหมือนกันทุกตัวสูงส่วนทึบตะแกรงนั้นห้าสิบแล้วก็ จะมีข้อขึ้นมาให้อีกสิบเซนเป็นหกสิบนะครับ ก็ ด้านในนี่จะเป็นผนัง นะครับผนังเหล็กตีนไก่ครับ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงอย่างหนาแผ่นฉีกนะครับ อ่าเนี่ยนะครับจะมีโซ่มีโซ่เกาะให้เรียบร้อยนะครับ โซ่จะเกาะฝาท้ายเวลาเราเปิดฝาท้ายลงมาเหมือนลักษณะเหมือนเหมือนอย่างนั้นนะครับ นี่คือรูปแบบตรงนี้ก็ให้ลูกค้าเห็นในในในส่วนที่นะครับเราเราประกอบแล้วก็ก็ต่อท้ายแทรคเตอร์ให้ดูนะครับเห็นโครงสร้างอะไรต่างๆตรงนี้ก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ออกมาคือพร้อมใช้งานนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตั้งแต่สามสอง สามหก สามสองลงมาแล้วแต่ลูกค้านี้แล้วแต่ลูกค้าแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ ก็จะความนิยมก็จะต่างกันแล้วแต่ปัจจัยของแต่ละท่านนะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถโทรสอบถามนะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาก็สามารถที่จะวิ่งส่งนะครับทดสอบใส่ไปทดลองกับรถลูกค้าได้ถึงถึงที่นะครับ นโยบายคือ ส่งถึงที่เก็บเงินปลายทางครับนะครับขอให้แอดไลน์เป็นเพื่อนกันแล้วก็ปักหมุดให้ถูกต้องนะครับจุดที่จะไปส่งนะครับเราจะไปบริการถึงที่ไม่ต้องโอนเงินแม้แต่บาทเดียวครับไปถึงที่ถ้าไม่ถูกใจไม่ตรงตามสเปคที่รีวิวนะครับ ไม่เอาไม่เป็นไรครับนะครับก็ให้เห็นถึงรูปแบบจริงจริงๆต่างๆที่เราทำมันมันก็คือแข็งแรงจริงครับเอาจริงๆนะครับ ก็ ให้ลูกค้าเห็นถึงรูปแบบการ นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราต่อเข้ากับตัวรถจะดูสวยนะครับ เนี่ยครับ เออ นะครับมันจะดู balance ดูสวยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไปต่อที่ลูกค้านะครับถ้ายังไงผมก็จะไปให้ดูอีก เอ่อทีหนึ่งว่า นะครับ เอ่อกับรถลูกค้านะครับลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปส่งที่มหาสารคามนะก็จะใส่ตัว แอล ห้าสิบ ตัวเดียวกันเนี่ยครับโอเคนะครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ เอ่อถึง บ้านลูกค้าแล้วครับแต่บ่ฮู้ว่า อยู่ซอยใด ลูกค้าให้รอครับเอากระเช้ามาส่งนะครับ เอ่ออำเภอกุดลังนะครับเข้ามาข้างใน ก็ นะครับลูกค้าบอกว่าให้รออยู่สี่แยกหรือว่าสั่น ก็เลยต้องได้เดี๋ยวรอลูกค้าออกออกมานะครับ เป็น ตะกร้านะครับเนี่ยบรรทุกมาหลังรถเนี่ยครับ ก็ บริการถึงที่ นะครับ เก็บเงินปลายทาง โอเคเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยลูกค้าเขา <laughs>
ตังมีรถไหม
โอเคมาแล้วเจอหน้าลูกค้าแล้วครับ
มาถือให้
ออกมาควักควักมือเรียกเอาเลย โอเค ต่ำเลย เออนั่นแหละประมาณนั้น อ่าเจอบ้านลูกค้าแล้วครับ โดมทองฟาร์มเออโอเคแสดงว่า เออ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจรจากันก่อน ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่า โอเคครับเดี๋ยวไว้เอ่อ คุยกับลูกค้าก่อนเด้อครับผม ก็ลงแล้วครับ โอ้หนักอยู่สามคนเก่าเรื่องอยู่ <laughs> เดี๋ยวพอดีพ่อใหญ่เพิ่นมาซอย นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะขยับรถให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวลูกค้าเอามาลองเลยครับ เพราะว่ามันต้องได้ลองใส่ นะครับลองใส่รถให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ เพราะมันมีปัญหาอย่างเขาจะได้ ที่ได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าสเปคอยู่แล้วครับ อ่าห้าศูนย์หนึ่งแปดเป็นตัวเดียวครับที่ อ่า ใส่อยู่ก็ทั้งลานนี่แหละครับ มันมันมันสิหมุน
จำหลุดหายหลุดหายง่ายๆหรอก ไม่รู้มันหลุดหายได้ไง
อ๋อถ้าถ้าแบบนี้ที่ออกยากครับลุดลุดยากอยู่ เนี่ยครับนี่นะเออมาหมุนมาเลย
จำหลุดหายหลุดหายง่ายๆ
นะครับพอนี้ปุ๊บก็จะดึงออกสีรถ เออนี่เป็นปิ่นลอยครับ ปิ่นลอยนั่นแหละแต่ว่าคนมืออยู่ก็ปิ่นมันก็บรุด เออครับ อ่ะมาครับถอยมาเลย นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เลยครับ เอ่อ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เป็นล้อบ่แม่นล้อทางครับบ่แม่น เอส พี ก็อยากแคบจังหน่อยแต่บ่มีปัญหาครับ เพราะว่าถ้าเป็นเป็นรุ่นที่กระทะมันทางมันจะกว้างกว่านี้หน่อยนึง อ่าลงเลยครับลงก่อน
ได้ป่ะ
หมุนหมุนนี่มันไข่นี่มันยับเขาอีกเออไข่เกี่ยวมันตัวนี้ยับเขาไป เออ
อ่าครับลงหน่อยนึง เออตั้งแต่เขาก่อนก็ได้เอาเอาเอาตั้งแต่เขาก่อน
ไอ้นี่เลยอยู่
เออ
ยกกัน ข้างนี้ขยับนี่มาใส่เอาก็ได้ครับมันก็ถึง
โอเค
ดึงดึงกระบะมาใส่เอา โอเค
เดี๋ยวจะใส่น้ำ
มันเบาๆมันใส่ไง
บนักไปได้หรอครับ
ตัวนี้มันใส่ไงมันเบา ผมถอยไปอีกจังไหม ดึงถอยไปอีกนิดนึงทางนี้ พอ
ลงหน่อยนึงครับ
ได้ไหม อ่าเอาเนาะ
อ่ารอยพิน
อ่ะ
<laughs> ครับ
ว่ากันเนาะ
มันมันอยากใส่ยากกันหน่อยแต่ใส่แล้วแล้วเลยครับบ่มีปัญหา นะครับ เออ
การคุณจะยาก
เอาแขนกลาง
นี่รถไม่ใส่ง่ายผมก็ถอดได้
<laughs> อืม
ผมได้ล้างไว้
ครับครับเมียนครับ เอาแขนกลางมาใส่ โอ้รถมันสภาพดีอยู่เนี่ยซื้อมือสองมา บ่ถึงสี่สิบ ได้ของดีอ่ะ
อยากแขนสั่นวะ
เออ
ที่ได้เปลี่ยนแขนไหมล่ะ ที่สุดเลยเด้
มันมันมันจะอยู่กันเนิ่นจังหน่อยเดียวถ้ายกถ่ายซอย
จะยกขายมันจะพอดีแล้วแหละ
บ่ถ้าถ้าเป็นพืชปกติที่พอดีเอาจากคอยเสียบเด้อ ถ้าพืชปกติพอดี
ปกติมันเยอะ
ครับ
มันต้อง
อ่าแต่ยกซอยหน่อยนึง
ได้ป่ะ
ได้ได้ได้ แต่ถ้าตั้งเขาเอาไป
เนี่ย
ไปหาเอาก็พื้นปกติมัน
โอ้ฝนก็สิมาเอาฝนมานำใครนะ
โอเค
หลังยกช่วย
โอ้เบิ่งเบิ่งละเสมอเสมอล่อสวยพอดีเลยครับไก่เคียงเลย เพราะว่าล่อมันเป็นล่อ
ปรับเอาเพราะว่าตัวนี้แขนมันบ่เท่า
อ่าล่อมันบ่ได้ทางเป็นรุ่น มันเป็นรุ่นปกติ ส่วนมากเขาก็ใส่กันอยู่แถวเอ่อ
ให้เขาเขาเขาอมกันนะ
นะครับ
ครับ
ความความกว้างล้อ ความกว้างล้ออยู่ โอ้ มันขาดอยู่สามเส้นร้อยหกสิบ <laughs> ถือว่าโอเคครับผมมีปัญหา
ครับผม
เออถือว่าใส่ได้อยู่ นะครับประกอบความเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าสเปครุ่นนี้ร้อยหกสิบนะครับ ความยืนด้านหลังนี่ร้อยสามสิบ นะครับเพราะสเปคนี่มาตรฐานนะครับเป็นสเปครุ่นใหญ่ เออนะครับ ก็ ลองยกขึ้นจังหน่อยครับอ่านั่นแหละครับเดี๋ยวเขาปรับด้านข้างเอา ขึ้นได้หลายครับเบิ้งยกกันเลยมัน มันที่พ้นบ่ติดพอดีครับ
รถเราครับ
เออนั่นแหละครับ ถือว่า ไปให้ไปหน้านะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่น จะเอาปุ๋ย เอาปุ๋ยไปหน้าไปน้ำ ขั้นตามถนน เอ่อที่มันบ่ ครับที่คับแคบครับแต่เป็นเทเลอร์เทเลอร์มันอยาก ไม่อยากเดินเดินทางไปยากเห็นไหมครับ อ่าเขาเก็บในโรงรถเลยบ่สวยสวยงามครับ เพราะว่า เอ่อสเปคตัวนี้มันลงโตลงโตพอดีอยู่แล้ว นะครับ ก็
อ๋อ
<laughs>
แล้วพอยังมาปรับหางก็ต้องรอ
เออเดี๋ยวเวลานะครับปรับหางเอา นะครับ ก็โอเคเนาะถึงลูกค้าเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเอ่อ ตรงนี้เป็น อำเภอ อำเภอกุดลังเออมหาสารคาม <laughs> เออผมผมก็ไม่ได้เคยได้เข้ามาจักเทื่อเลยครับสมัยก่อนผมส่งอุปกรณ์เกี่ยวข้าวแต่ก่อนอยู่
เฮ้ยอ๋อพี่เขา
โซนโซนแถวบ้านไผ่เนี่ยหลายนะครับ ก็ ถือว่าสวยสวยงามเอาเขามาพอดีนะครับ อันนี้เขา เขาลงหางไว้ก่อนก็ได้ครับกันเดี๋ยวหาเด็กหน่อยมันมาไก่ อ่าครับ เออ ที่ที่นี้เขาก็ปล่อยลงซอยหน่อยนึง ได้อยู่เดี๋ยวเวลาถ้าเกิดมันนี้เขาเขาตั้งหาหน่อยนึง สวยงามอยู่ครับน้ำหนักมันจะบ่บ่อันนี้ หางเขาบ่
ครับครับครับ
ราคาพิเศษให้ครับมาถึงทีเก็บเงินไปทางแต่บ่ตรงสเปคนี่ผมขึ้นผมผมบ่เก็บตังค์เลยครับ ผมบอกเลยเลยเพราะว่าผมผมเฮ็ดผมได้โลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันถึงกันเบิดครับ อะไรทำไมเขาต้องเฮ็ดแต่แท้เฮ็ดจริงๆแล้วเหล็กผมก็เฮ็ดค่อนข้างที่คุณภาพสูงให้ลูกค้าได้ได้ใส่ของดีกันยาวๆนะครับ ก็ โอเคเนาะเดี๋ยวนี้ถึงมือลูกค้าพอดีนะครับ เอ่อในตรงนี้ผมก็จะมีคลิปตอนนี้มาเอ่อจังหวัดมหาสารคามนะครับ ในการตั้งแต่เริ่มประกอบนะครับ ผมตั้งแต่เริ่มประกอบเฮ็ดสีแล้วผมทดทดลองอยู่ร้านแต่ผมผมเดินห้างแล้วผมจนถึงมือลูกค้านะครับผมก็เอ่อรีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่ง เอ่อถึง ถึงถึงสินค้าที่ผมเอามาถึงถึงมือลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่เพิ่นได้สั่งมานะครับหากมี ข้อมูลสงสัยจังใดอยาก สอบถามหรือ สั่งประกอบแบบใดนะครับก็โทรสั่งได้ครับโอเคเนาะครับเนาะขอบคุณครับ